นะครับ แล้วก็อีกมาตรการคือลดค่าไฟฟ้าร้อยละสามนะครับ
ปลัด ไปรับตั้งแต่
ร้อยละสามของผู้ใช้ไฟทั้งหมดนะครับ ประมาณสามเดือนก็ช่วง
เมื่อวาน
เมษามิถุนาเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ
เจอปลัดอำเภอเมืองเลย ปลัดอำเภอเมืองเลย
ในช่วงมาตรการที่สองเนี่ยนะครับ ประเภทที่ห้าเนี่ยก็คือช่วงเมษานะครับ
ปลัดแล้ว แล้ว ปลัดก็ ย้ายไป
ก็ อยากที่จะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ในส่วนนี้สมมุติว่า มาตรการที่สองเนี่ยนะครับก็คือ โรงแรมนะครับหาดแก้วเนี่ยฮะสมมติโรงแรมหาดแก้วประเภทที่ห้าค่าใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถลดนะครับแล้วก็ชะลอให้ไปด้วยนะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา นะครับ ตุลาเนี่ยฮะสามารถที่จะรอให้ให้ให้ได้มีโอกาสนะครับ แล้วก็พฤษภาก็ต่อไปอีกหกเดือนนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
อืมก่อน
นะครับ นี่คือมาตรการที่สองในประเภทที่ห้านะครับ เฉพาะทั่วประเทศนะครับ ทราบไหมครับว่า
โอ
มาตรการที่ห้าเนี่ยครับผู้ใช้ไฟเนี่ยนะครับเป็นล้านรายในประเทศนะครับ
้ ปีละ
มามาตรการที่หนึ่งนะครับในเรื่องของบ้านพักที่อยู่อาศัยเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบล้านรายนะครับงบประมาณที่ใช้ในงานนี้ครับเป็นหมื่นล้านบาทนะครับ แต่ผมก็มองว่าเป็นการที่จะกระตุ้นนะครับให้ให้ กับเศรษฐกิจแล้วก็ให้กับ ประชาชนผู้ใช้ไฟนะครับ ท่านผอที่ได้รับผลกระทบนะฮะจากโควิด สิบเก้า ตัวนี้
เออเบียร์แล้วเหรอ
นะครับ นะครับ แล้วก็กลับมาที่มาตรการที่สามนะครับที่
เงินงบประมาณ
จากไม่มีงบประมาณเลยใช้เงินส่วนตัวไปใช้แล้วจะขอคืนตรงนี้ได้ไหมแต่ว่าทำในนามของราชการนะแต่ราชการไม่ได้ไม่ได้มีเงินให้ มันประเด็นมันอยู่ตรงนั้น
เป็นมิเตอร์
เป็นมิเตอร์ไฟสามสิบแอมป์ค่ะเป็น
สามสิบแอมป์ใช่ไหมครับ
ค่ะให้น้องๆเขาได้ใช้ด้วยด้วยด้วยความปรารถนาดีของพี่ใหญ่ตังเยอะ
ที่ที่ไหนฮะที่สิงหนคร
ตำบลตำบลท่าม่วงค่ะอำเภออำเภอเทพาค่ะ
อ๋อตำบลท่าม่วงครับแล้วแล้ว
น้องน้องก็อดใช้ไฟอยู่แล้วก็ทนดูไม่ได้ก็เลย ยอมไปจ่ายค่าหม้อยอมเพราะว่า